สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับผมตัวโปรดครับ แล้วก็เฮงๆปังๆเช้านี้กระผมก็เข้ามาในบ้านแม่เขียวเรียบร้อยแล้วครับ แม่เขียวไปส่งพี่บอสเรียบร้อยแล้วก็เปิดประตูเข้าบ้านผมก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามาซะเลยครับ แล้วก็ผมก็มารอกินของโปรดของผมนะครับแม่เขียวซื้อมาฝากด้วย ผมก็จัดการกินเล็กน้อยนะครับไม่ได้กินมากกินเพื่อ ให้เป็น อะไรนะเรียกว่า ลิ้มรสนิดๆหน่อยๆพอได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ ไม่ได้กินเพื่อความตะกุมตะกามหรือ อยากกินเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับกินเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เอาผมด้วยผมด้วยเอาป้าด้วยเอาป้าด้วยเอาป้าก็อยากจะกิน โอ้ย
ผมมาครับปุกปุยอ่ะปุกปุยด้วยปุกปุยด้วยปุกปุยก็อยากจะกินนะของโปรดปุกปุย วันนี้ลูตาพวกเราไม่ได้ถูกปล่อยพวกเราถูกจับขังแม่ชีนวลก็ขังอยู่นั่นแหละไม่ได้ปล่อยเลยแต่วันนี้พวกเราไม่ได้ถูกปล่อยเพราะว่าเมื่อวานพวกเราวันวาเลนไทน์เขาปล่อยให้พวกเราได้ไปซนแบบเต็มที่แล้ว พวกเราก็เลยต้องอยู่บ้านแบบนี้โดนขังโดนจับล่ามแบบนี้ นานๆสักทีถ้าเป็นวันพิเศษพิเศษเขาอาจจะปล่อยแต่ถ้าวันธรรมดาธรรมดาเขาจะขังพวกผมแบบนี้แหละเจ้าของบ้านเขาต้องไปทำงานนะครับเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมายุ่งมากในเรื่องที่จะวิ่งไล่จับผมนะครับเพราะผมน่ะซนมากเวลาผมออกไปข้างนอกแล้วกว่าจะจับผมเข้ามาในบ้านได้มันก็ใช้เวลานานนะครับเสียเวลาเขานะครับเมื่อวานน่ะเป็นวันวาเลนไทน์อ่ะ เขาก็เลยแบบอยากจะให้ผมมีความสุขนะครับ คนเขาก็รักหมา รักพวกผมเจ้าของเขาก็รักพวกผมอยากให้พวกผมเป็นอิสระมีความสุขเหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์มันก็มีลักษณะคล้ายๆเหมือนกันนั่นแหละครับพวกผมก็มีชีวิตจิตใจนะครับ
ผมก็เหมือนกันแหละครับผมก็อยากจะมีอิสระอยากจะวิ่งไปโน่นไปนี่ไปนั่นไม่อยากถูกขักขังไม่อยากมีอะไรคล้องคอ อยากมีอิสระที่ไม่ต้องมีอะไรมาผูกพันที่ตัว แต่ว่าเจ้าของเขาก็บางทีเขาก็เกรงว่าผมจะซนนะครับเหมือนเดิม เพราะผมเองอ่ะเป็นคนที่ซุกซนมากชอบวิ่งตัดหน้ารถบ้างเห่ากันโชคเขาบ้าง ก็ตามประสาหมานะครับ กับคนที่ไม่รู้จักบางที ผมก็บางเห่ากระโชกโคหากเขา แต่ผมก็กับแม่เขียวแล้วก็ครอบครัวแม่เขียวเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลย โดยเฉพาะน้องเฮงเฮงปังปัง ผมรู้ว่าน้องเฮงเฮงปังปังนั้นเป็นน้องแมวที่น่ารักมากแล้วก็ ถึงจะขู่ผมบ้างในครั้งคราว แต่ก็ไม่เคยทำร้ายผม และผมก็ไม่คิดจะทำร้ายพวกน้องๆเขา แต่อยากจะเล่นกับพวกเขานะครับ เองเองปังปังอ่ะเขาอ่ะก็คงอยากจะเล่นกับผมละครับ แต่บางทีคือเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน นานๆทีเรามาเจอกันสักครั้งหนึ่ง เราก็เลยไม่ค่อยสนิทสนมกันสักเท่าไหร่ ถ้าเราได้อยู่บ้านเดียวกันเป็นเจ้าของคือแม่เขียวเดียวกัน คงจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกว่านี้ น่าจะรักกันแบบพี่น้องที่ เล่นกันแบบสนุกสนานเหมือนที่เราเล่นกับ ปังปังปอนปอนอะไรนะอะไรปุกปุยแล้วก็โอป้านะครับเมื่อวานน่ะที่เราเล่นกันกับโอป้า แล้วก็ปุยเมื่อวานที่หน้าบ้านที่ถนนนะอุ้ยสนุกมากเลยแบบนั้นเหรอครับ ผมชอบ
พี่เฮงเฮงพี่เฮงเฮงหาอะไรอยู่อะครับ อ๋อรู้แล้ว พี่เฮงเฮงหาของโปรดนี่เอง ปังปังก็หาอยู่เหมือนกัน เห็นแม่เขียวให้พี่ตัวโปรดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มองอยู่จากหน้าต่างอ่ะ แล้วของผมล่ะครับ พี่ตัวโปรดได้กินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ตัวโปรดก็มาคอยอีกแล้วพี่ตัวโปรดพอแล้วนะ ไอเฮงเฮงกับปังปังกินด้วย ใช่ครับใช่ครับพี่ตัวโปรดพอแล้วนะคะพี่ตัวโปรดได้กินแล้วให้เฮง แม่เขียวเอามาให้เฮงกับปังปังด้วยนะ ปังปังก็จะกินเนี่ยปังปังรออยู่เนี่ยแม่เอามาให้กินแล้วปังปังกำลังกินอยู่ เฮงเฮงด้วยพี่ตัวโปรดไม่ต้องกินแล้วนะนั่งคอยอยู่ตรงนั้นแหละ ให้เฮงเฮงกับปังปังกินนี่ไงแม่เขียวเอามาให้เฮงกับปังปังกินอยู่ พี่อย่าตัวโปรดอย่าไปลอดรั้วมาอีกนะครับ เราจะได้กินกันอย่างมีความสุขเดี๋ยวพอพี่เข้ามาเดี๋ยวเรากลัวกันอีกเรากลัวพี่จะมางับพวกเราอะครับเรากันกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ของโปรดพวกเราอะครับนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆตามประสาแม่เขียวนะครับ แม่เขียวก็ซื้อมาไม่ใช่เยอะนี่ครับซื้อมา20 บาทแบ่งกันทั้งคนทั้งแมวทั้งหมา มันก็ได้แค่นั้นแหละครับวันละ20 บาท20 บาทมันก็เท่าไหร่เองนิดหน่อยไม่มากมายก็คนละนิดคนละหน่อยได้ชิมกันทั่วหน้า พี่ปังปัง กับพี่เฮงเฮงก็ได้กินนิดนิดหน่อยหน่อยส่วนพี่ตัวโปรดก็ได้นิดหน่อยแล้วก็ปุกปุยกับโอป้าก็ได้นิดหน่อยที่เหลือก็ไว้พี่เบ้งบ้างแม่บ้างแค่20 บาทคิดดูสิครับได้ตั้งกี่ตัวหนึ่ง2ตัวผม3ตัวกับพี่ตัวโปรดแล้วก็5ตัวกับพี่ปุกปุยและพี่โอป้า ส่วนแม่กับพี่หนำโชคอยู่ในบ้านไม่ได้กิน แต่ว่าแม่ก็เอาอาหารพิเศษมาให้ พี่นำโชคกับแม่รวยรวยกินอาหารแมวโดยเฉพาะเลยอาหารแมวชนิดนี้เป็นอาหารแมวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและเป็นอาหารที่แพงมากด้วยไม่ถึงกับมากหรอกแต่ก็แพงสำหรับแม่นั่นแหละครับแม่บอกว่าตั้งแต่ซื้ออาหารแมวมาอาหารแมวเนี่ยแพงที่สุดเลยเท่าที่แม่เคยซื้อมา มันเป็นอาหารที่กินแล้วแมวชอบมาก ชอบมากเลยโดยเฉพาะเฮงเฮงดูสิครับเฮงเฮงกินปักเดียวเลยเฮงเฮงตะกุมตะกามเฮงเฮงชอบมากเลยโอ้โหเฮงเฮงกินปักเดียวเลยแม่ด้วยแม่ด้วยโอ้พี่นำโชคด้วยนานๆกว่าได้กินอาหารอร่อยแบบนี้โอ้อาหารนี้พิเศษมากเลยนะครับโอ้เฮงเฮงชอบจังเลยอ๋อยอ โอ้ดูสิแม่เอาไปให้พี่นำโชคกินแบบนั้นโอ้ไม่เอาไม่ยอมโอ้เฮงเฮงกินด้วยเอาไปป้อนให้พี่นำโชคได้ไงอ่ะโอ้อย่าพิเศษสิครับกินก็กินเหมือนกันโอ้อย่าเอาใจพิเศษแต่พ่อพี่นำโชคสิครับเนี่ยเองเฮงก็ชอบด้วยโอ้เอารักกันให้เท่าๆกันนะครับเอาไปปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ขังพวกเราไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ได้ออกไปแป๊บเดียวถูกขังแล้วล่ะเราวันนี้เพราะว่าพี่ตัวโปรดมันคอยเฝ้าวนเวียนอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่ตัวโปรดจะลอดรั้วมาอีก แม่ก็เลยตัดความรำคาญ ขังพวกเราไว้ออกมานิดเดียว ปังปังยังไม่เข้าก่อนนะครับปังปังขอกินอาหารโปรดก่อนแม่เอามาให้ปังปังที่หลังบ้านปังปังอยู่หลังบ้านปังปังขอกินให้อิ่มก่อนอาหารโปรดแม่ปังปังก็ได้กินเหมือนกับพี่เฮงเฮงปังพี่นำโชคแล้วก็แม่รวยนั่นแหละครับ แม่ก็รักเท่ากันทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวปังปังกินเสร็จเดี๋ยวปังปังจะเข้าบ้านนะค บรอให้ปังปังกินเสร็จก่อนแป๊บเดียวนะครับไม่นานรอปังปังนิดนึงปังปังกำลังฟินอยู่เลยครับอาหารอร่อย ฟินมาก ฟินแบบ ธรรมชาติมีอากาศที่ปลอดโปร่งด้วย พี่ตัวโปรดทำไมพี่ตัวโปรดวันนี้ไม่ไปไหนเลยอ่ะ เฝ้าอยู่แต่หน้าบ้านพี่ตัวโปรดอยากเข้าบ้านเหรอครับ เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวลาพี่ตัวโปรดเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ตัวโปรดกับน้องเฮงปังปังอ่ะ จะทะเลาะกันอีกแม่เขียวไม่อยากวุ่นวายแม่เขียวมีภารกิจเยอะต้องทำนะครับแม่เขียวไม่อยากจะให้มา ดังเสียงดังกันนะ
ครับเดี๋ยวแม่เขียวก็ไปที่ร้านไปที่ร้านค้าไปซื้อข้าวของหน่อย นี่ไงร้านค้าที่แม่เขียวมาซื้อ พอดีมี แมวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แมวที่ร้านนี้อะครับ มันโอ้ตัวเบิ่มเลยนะครับโอ้สีดำด้วยโอ้มันเป็นพันธุ์อะไรเนี่ยโอ้นี่คือเจ้าของแมวครับโอ้เป็นน้อง ที่เป็นเพื่อน รุ่นน้องพี่บอสนะครับ เมื่อก่อนเราก็อยู่ซอยบ้านแถวนี้นะครับ ซอยข้างในต้องไปเข้าในนู้นนะครับ ในซอยเข้าไปหลังสุดเลย แล้วก็น้องพราวนะครับ น้องพราวชื่อน้องพราว ก็เป็นเพื่อนกับพี่บอสมาตั้งแต่สมัยเราอยู่ซอยนี้ แล้วก็แต่ตอนนี้เราก็ย้ายไปอยู่บ้านโครงการใหม่ได้สักประมาณเกือบ2 ปีแล้ว นานๆได้เจอกันสักที แต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ซื้อข้าวของที่ร้านนี้ประจำเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ยังมาซื้อที่ข้าวของร้านนี้ ดูสิครับ พี่บอสกับ น้องพราวเขาเมื่อก่อนสนิทกันมากเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ วันนี้วันวาเลนไทน์ก็เลยมาพบเจอกันสักนิดนึงนะครับวันวาเลนไทน์เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นตอนที่พี่บอสเลิกเรียนแล้ว ก็พาพี่บอสมาซื้อของด้วย มาเจอน้องพราวด้วย ดูสิน้องพราวมีสติ๊กเกอร์หัวใจติดเต็มเลย เอาให้พี่บอสสักอันไม่ได้เหรอครับโอ้ในฐานะพี่ชายสุดที่รักของพี่น้องแพรวอ่ะ เมื่อก่อนน้องแพรวติดพี่บอสมากเลย เรียกพี่บอสว่าอีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน ทั้งที่พี่บอสไม่ใช่ตัวอ้วนสักหน่อย แต่เขาเล่นกันมีความสุข แล้วก็น้องพราวก็ชอบไปหาพี่บอสชอบไปเที่ยวกับพี่บอสเราเคยไปเที่ยวลอยกระทงด้วยกันแล้วไอ้สองคนนี้ก็ลอยกระทงด้วยกันคนละอันลอยพร้อมกัน เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆ แล้วก็เคยซ้อนท้ายกันไปดู อะไร ที่เขาแสดง โดยที่ว่าเจ้าของร้านซึ่งเป็นยายของน้องพราวอ่ะเขาเป็นคนพาไป เราครอบครัวเราก็สนิทกัน แล้วก็เขามีแมวน่ารักแมวนี้น้องพราวเลือกเองน้องพราวชอบน้องพราวชอบมากเลยแมวตัวนี้นี่ครับน้องพราวเรียนโรงเรียนอนุบาลตรังครับเป็นเด็กดีด้วยแล้วก็เรียนเก่งด้วยเก่งทางนาฏศิลป์แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษด้วยห้องเรียนพิเศษด้วยเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะครับห้องเรียนพิเศษแล้วเดี๋ยวน้องก็จะจบป.6 แล้วในปีนี้เดี๋ยวปีหน้าน้องก็จะไปต่อม.1 ยังไม่รู้เลยว่าจะไปต่อโรงเรียนอะไรดี สงสัยไปกระบี่ไหมไม่แน่ใจโรงเรียนอำมาตย์อะไรเนี่ยหรือไม่ก็โรงเรียนที่ตรังกับพังสุรินทร์เดี๋ยวลองสอบดูก่อนถ้าสอบได้น้องก็บอกว่าก็จะไปเรียนที่นั่นแหละ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจพวกผมตลอดมานะครับและก็ผู้ติดตามใหม่ๆด้วยครับสวัสดีครับ